เจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้วหยุดหยุด โอ้ โอ้ โอ้ย ว้าย โอ้ เอา คือมายางไปทางพี่ ฮะ คือมายางไปทางพี่ อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอ้หน่วยซิล สุดยอดแล้วหน่วยซิล โอ้ โอเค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 โอ้ หน่วยซิลหากันไม่เจอแล้ว นี่ หาที่ตก เออ ต้องเปิดหน่อย รกมาก ดิบมาก
เราใช้ใบหลิวนะฮะ มาลองหมายใหม่
เออ
เข้ามาบุกเปิด ในป่าปือครับ
มีช่องแล้ว
รกมากๆเราไม่รู้ว่าข้างล่างมีอุปสรรคอะไรบ้างครับเราใช้ใบหลิวก่อนนะครับใบหลิว
หน่วยซิลอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
OM นะครับ
ลองดูก่อน
กอลอยๆนะครับ กอลอยๆประมาณกลางน้ำครับ
โอ้
แต่เราปล่อยเหยื่อจมถึงพื้นก่อน
บ่อขุดหน้าดินครับ
ค่อยๆกรอมาเรื่อยๆครับเพราะว่า ใบหลิวเราถ่วงไว้ มีเม็ดถ่วงอยู่ตรงเหลืองนะครับ
โอ้ หายน้ำเบลอเลย โอ้
ลองอยู่พักใหญ่ครับ
เหนื่อย
มันไม่กัดใบหลิวครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น Big Ass 4 นิ้ว ใส่หัวจิก แบกเบ็ดนะครับ
เฮ้ย
ใช้เหยื่อใหญ่เป้าใหญ่ๆครับ คิดว่า น่าจะโดนเพราะว่า ปลาที่นี่ค่อนข้าง กินติดพื้นนะครับ เราก็เลยต้องลองเปลี่ยนเหยื่อใหม่ สุดท้ายก็ได้ผลครับ
หอย บ่อขุดหน้าดินครับ แอด4 นิ้วอีกแล้วโอ้โหตัวนี้หายเลยโอ้เหยื่อขาดแล้ว เหยื่อหลุดไปแล้ว โอ้โหสุดยอดมาอีกแล้ว อยู่แล้วช่อนในป่าปือ โอ้สุดยอดเลย ใหญ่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  โอ้ลงน้ำไปแล้ว ยัง4 นิ้วนะหายไปอีกแล้ว 4 นิ้วสีขาว สุดยอดเลย อันตรายมากเลย
จังหวะแบบนี้อันตรายมากนะครับ จริงๆผมควรจะใช้ gripper นะ เพราะว่า เหยื่อมันกระเด็นออกไปแล้ว มันเหลือแต่ตัวเบ็ด3ทางนะครับ ผมประมาทมากเลยจังหวะนี้ เกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยโหงานเข้าเลย เดินเข้ามาในป่าอย่างลึกนะครับ
ใส่เปิด
ป่าปือแบบไม่มีใครเข้ามานะครับ ถ้าโดนป่าลักษณะเนี้ยจังหวะเนี้ยเพื่อนๆควรใช้ gripper นะครับ
สุดยอดแล้วครับ มาอีกแล้วครับช่อนในป่าปือ สวยสวย ผู้ใช้ก็รู้กันครับผม อาชา บิ๊กไหวบิ๊กไหว โอ้หน่วยซิลเต็มเลยเนี่ย หมอนายยาโลกก็เรียกได้เด้อ คุณยายยินดีบริการครับผม
หลังจากนั้น
ไหวไหว
ตีไปอีกสักพักก็โดนนะครับ
นี่ไง
มองคล้ายๆว่าเหมือนมีฝูงขึ้นนะครับ
ไหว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  โอ้ยทำไมมันเหยื่อออกมานอกปากเนาะ นี่ครับบิ๊กแอส4 นิ้วจัดไป โอ้โห4 นิ้วบิ๊กแอส4 นิ้ว โอ้โห โอ้สุดยอดเลยลกสุดยอดเลย ลกมากลกมาก ปวดลก โอ้สุดยอดเลย แอด4 นิ้วครับจัดไป แอด4 นิ้วโอ้ นี่ครับ สุดยอดเลย สวยงาม ใช้ก็รู้กันครับผม จัดไป ในดงปือครับ โอ้นี่จับอยู่ในป่ารกเลยนะครับโคตรรกเลยท่วมหัวเลย สวย ออกขุดหน้าดินนะครับ ยัด4 นิ้ว จัดไป ใช้ก็รู้กันนะผม
ปลาช่อนตัวที่3ตัวที่4ก็ขึ้นมาไล่ๆกันแล้ว พอดีฝนตกกล้องผมก็แห้งพอดี
ทีมงาน
ผมก็เลยต้อง กลับแล้ว เพราะว่าฟ้าลงด้วย
ทีมงานทางป่า โอ้สุดยอดแล้ว ฝนเรียกปลาฝนเรียกปลา สุดยอดเลย โอ้สุดยอด โอ้ หัวทิ่มหัวตำ โอ้สุดยอดแล้วปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อ โอ้ ฝนตกครับวันนี้ ฝนตกหนักมากเลย
หันตัวเลย ก็ฟัดแบบ
ก็มีผลงานครับผม
เขาเบิ่นเขาเบิ่นเขาได้หลายคน
โอ้โหวางใดก็วางใดก็วางหัน คันเฮาบ่โทรคันเฮาบ่โทรเอิ้นเฮาได้หลายกว่านี้ติ ว่าโธ่
อันนี้เขาไม่ว่าโทษเอิ้นดิ
เอามาจากโตแล้วเบล
มาตัวเดียว
ผลงานปลารวมประมาณ20แต้มนะครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ
แจ๋ว
ขอบคุณมากครับ
ยอมรับตรงๆเลยว่า ชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆเลยก็จีบเธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง